นี่ดูนี่ ดูนี่ก่อนดูดูกล้องก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีครับอืม สวัสดีครับลูกอืม น่ารักมากวันนี้ใส่หูใหม่ใส่ฮูดใหม่ ใส่ฮูดใหม่ อืมใส่ฮูดใหม่อะลูก นี่ดูด้วย ดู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  อืม ช้างผอมเกินไปแล้วเหรอลูกไม่กินข้าวเลย อืม ช้างไม่กินข้าวเลยลูกนี่ดูก่อน ดูก่อน ดูก่อน นั่น สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับดู ดูกล้องนี่ นี่ดูกล้อง เออ ดูกล้องก่อน ทำไมไม่จากดูกล้องเลย นี่นี่ แตบนะแตบก่อนรีบห้อยเลย อืม อืมไป